ชิบหายแล้วครับ เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมทุกคน ผมเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม โดนชิบหายแล้วข้างใน พระ ปีนเสา ถูกใครก็ไม่รู้เข้าไปต่อย ชิบหาย พระปีนเสาอยู่ใครถูกใครไม่รู้อยู่ดีก็ถูกเข้าไปชก ซวยเลยผมบอกแล้วอย่าเข้าไปในตึก ไม่เชื่อผมทั้งล้อนอกกำลังตำรวจเยอะเข้าไปเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยทีนี้ พระปีนเสาถูกต่อยครับ
เป็นแผลไหมหลวงพี่
เชี่ย
แตกนะแตก
ซวยเลยทีนี้
ตนโดนตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ที่ปากไม่เกี่ยวนะ
ฮะ ไม่รู้เลยตอนนี้
ตรงนี้
กูอยู่ของกูเฉยๆเนี่ยดีแล้ว
ออกไปแล้ว
ถ้ามีใครเชิญกูไปกูถึงจะไปไม่มีเชิญกูไม่ไปอะนะไม่รู้จะไปทำไม
โดนต่อยครับตอนนี้ทุกคน
โดนไปแล้วโดนอะไรอ่ะ
กระเด็นเลยเมื่อกี้ผมจังหวะมันคืออย่างนี้อยู่ดีๆก็คือเขาเข้าไปอยู่ในตึก
เขารวบแล้วค่ะจะอ้าวรวบไปแล้วเหรอ
ใช่ไหมคือพระปีนเสาเข้าไปอยู่ในตึกซึ่งทุกคนก็งงว่าทำไมเข้าไปอยู่ในตึก
อันนี้จริงปะเนี่ย จริงหรือแกง มึงอย่ามาแกงหม้อใหญ่นะ
ทำไมพระถึงเข้าไปอยู่ในตึกทุกคนก็งง เมื่อกี้ที่ทางไลฟ์ออกมาใช่ไหมในตึกเขาบอกว่าอยากให้ออกเพราะว่าอยู่ดีๆก็
พาล่วง ไปแล้ว
เขาไม่อยากให้เป็นภาพ
โดนต่อยจริงเหรอ
ว่ามีอยู่ในตึก พอออกเดินออกมาปุ๊บจังหวะไปเนี่ยก็อยู่ดีก็แม่งเดินออกมาผมก็ห่างผมไปไกลแล้วก็มีคนพุ่งเข้าไปต่อยเขาเฉยเลยเว้ยผมก็งงไอ้เหี้ย
อันนี้จริงปะเนี่ย พระโดนต่อยจริงเหรอ อ๋อเชิญกราบ โดนตำรวจพากลับไปวัดต้นสังกัดอ๋อ
นะ
ดีแล้วดีแล้วนิมนต์ท่านไปอะนะ
เรียบร้อยเลยทีนี้ก็กระเจิงเลยครับ ตอนนี้ทั้งวงเลย
กูสงสารท่าน
นะ ไม่รู้เลยว่าแตกไหมเพราะไปแล้วเพราะต่อยปุ๊บก็ออกไปเลยครับ
อย่าไปทำอันตรายท่านนะ อย่าไปทำอะไรท่านเลยกูสงสารท่านยังไงให้ท่านเป็นพระ
นะ
ตอนนี้ท่านมายื่นเนี่ยคือไม่ต้องการให้เป็นการแตกแยก
อย่าไปทำเลย แต่กูเห็นมีคนนึงเอากระโถนไปนะ
ในศาสนา
ครับ
ไม่ว่าจะพุทธ
อย่าไปต่อยท่านเลยไม่ดีหรอก
คริสต์อิสลามนะเป็นศาสนาอยู่แล้วอย่าไปคิดว่าศาสนานั้นไม่ดีไม่ดีต่างๆนานานะครับในนามคณะสงฆ์เราทำหน้าที่ของคณะสงฆ์ให้มันดีแค่นั้นเอง
อย่าไปทำอย่าไปทำอะไรแบบนั้นไม่ดีแต่กูเห็นมีคนถือกระโถนไป ยืมมาได้นะ แต่อย่าไปทำอย่าไปทำ
อืม
นะครับ
ไม่ดี
แล้วก็ไอ้สิ่งที่เราร้องเรียนจะอะไรแล้วแหละไปร้องเรียนสำนักพุทธครับมันถึงจะถูกต้องตามกฎ
อ๋อ
เอาสรุปโดนต่อยจริงเหรอเนี่ย
นะครับ และโดยเฉพาะการเป็นพระสงฆ์เนี่ย
หาเรื่องแท้ๆ
จะต้องอยู่วัดนะฮะอยู่สังกัดกับเจ้าวาดเจ้าวาดไม่รู้ว่าพระลูกวัดองค์นี้อยู่ที่ไหนมันไม่ได้เขาผิด มันก็ผิดกฎของสงฆ์อยู่ดีเพราะนั้นวันนี้ที่มาเนี่ยก็คือมา
อืม อืม
เอาเอกสารให้เขาดูว่าเจ้าวาดเรียกตัวกลับภายใน7 วันเพื่อ
พวกมึงนี่ก็ CNN มากเลยเนาะไวมาก
ไปสอบถามข้อเท็จจริงของคณะสงฆ์ในจังหวัดนั้น
รู้เร็วรู้ไว
อืม
และตอนนี้ท่านสังกัดอยู่
ยิ่งกว่านักข่าว
คณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรี
CNN สุดๆพวกมึงเนี่ยสารแหน่เก่ง
นั่นเองเพราะนั้น
อืม
รู้ไปหมดโดนรวบตรงนั้นโดนต่อยตรงนี้พอเดินเข้าไปตรงนั้นตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวก็ผอ.สำนักพุทธก็จะรายงานไปที่สำนักพุทธสุพรรณบุรีก็แล้วก็รายงานที่เจ้าคณะจังหวัด
รู้เก่งมากสารแหน่ไว
สุพรรณบุรีเพื่อจะดำเนินการ สืบต่อไปนั่นเอง
อืม
เพราะนั้นนี่คือขั้นตอน
รายงานแบบฉ่ำมาก
ส่วนที่เขาจะมาประท้วง
ขนาดกูไม่ได้ดูนะกูไม่ได้อยากดูด้วยซ้ำเลยกูเฉยๆมากกูยังมานั่งไลฟ์สดลอยหน้าลอยตาไลฟ์สดตามปกติ
มันจะมา ทำหนังสือ ออกที่ มาส่งไว้ที่ช่อง3 ไม่ใช่ครับ
มึงก็สลับช่องเก่งมากเปิดไป
ไป
อืม
2 เครื่อง3
ส่งสำนักพุทธครับ
อ๋
เครื่องวางนี่ช่อง
สำนักพุทธ
อ
3นี่ช่องนี้นี่ช่องนี้
ใหญ่ก็ได้ครับ
แล้วตอนนี้เห็นหลวงพ่อถือเอกสารมาคืออะไรไม่รู้
นี่ช่องคนตื่นธรรม มึงวางสามโทรศัพท์ 3เครื่องแต่ช่องกูนี่มึงพิมพ์ฉ่ำมากอาจารย์มันกำลังเอาแล้วมันโดนต่อยแล้วโดนรวบแล้ว
ก็มีเอกสารเนี่ยครับก็คือเจ้าวาดวัดที่ท่านสังกัดอยู่คือวัดสามชุกเนี่ย
สารแหน่จริงๆ
ก็ทำหนังสือมาว่าเนี่ยมาอยู่ที่วัดสามชุกเนี่ยไม่ได้
อ่า
อยากรู้อยากเห็นสอด
อยู่วัดเลยแม้แต่วันเดียว
เอ้ย
เป็นสอดตายเหลือเกินนะพวก
ตั้งแต่ปี 65 เห็นไหมครับ
อืม
มึงเนี่ยน่าจะไปเป็นนักข่าวนะพวกมึงทำอาชีพอะไรกันวะเนี่ย
แต่ไม่เคยมาสังกัดอยู่ในวัดเลย
ว่ามึงลาออกจากอาชีพ
อืม
ก็เหมือนกับเอาชื่อไปแปะไว้
เดิมมึงเถอะไปเป็นนักข่าวเถอะกูว่า
อ๋อ
เหมือนกับโยมเนี่ยเอาชื่อไปแปะไว้อยู่ในบ้านของโยมเนี่ย
ไวมากนะส่งข่าวเร็วเหลือเกิน
มันก็ไม่ได้ไงเพราะ
นึกออก
กูว่าชกพระทีนึงเนี่ยพระยังไม่ล่วงลงพื้นด้วยซ้ำกูว่าข่าวเนี่ยมาถึงกูแล้ว
นั้นปัญหาที่เกิดเนี่ย มันเป็นการปกครองดูแลสงฆ์ไม่ได้นั่นเอง
กูค่อนข้างมั่นใจเลย
นะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะ
รู้ไวจริงๆ
เกิดอะไรขึ้นหลวงพ่อขออนุญาตเกิดอะไรขึ้น
เปิด3เครื่อง
อ๋อให้กราบ
อ๋อ2 เครื่องใช่ไหม
พระ
คนที่ว่าถือว่าเป็นภัยอันตรายต่อ นะครับพระพุทธศาสนา เขาเคลื่อนไหวอะไรบ้างครับ กลุ่มบุคคลคณะบุคคลเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์หรือไม่นะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาแสดงออกสื่อผ่านสื่อสังคมลักษณะปลุกระดมนะฮะ โจมตีพระพุทธรูป บิดเบือนพระธรรมนะฮะย่ำยีพระสงฆ์ นะฮะ ทำลายวัฒนธรรมประเพณีไทย เราตกใจมาก ที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้นำเสนอ โดยเฉพาะมีพระเกจิดังอยู่องค์หนึ่งนะฮะ หลวงพ่อน้อยหลวงปู่น้อย นำเสนอขนาดว่าให้พระสงฆ์ไปกราบตีน คนตื่นธรรม เราตกใจมากว่าสังคมมันไปขนาดนี้กันแล้วเหรอ นะฮะ ให้พระเสนอให้พระไปกราบตีนฆราวาสนะครับ และที่สำคัญเมืองไทยเป็นเมืองพุทธศาสนา นะครับมีพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์ชัดเจน นะฮะมีวัดพระแก้ว นะครับซึ่งคนทั่วโลกมาเที่ยวมาชม แล้วคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าคุณมาด้อยค่า นะฮะ มันน่าอดสูใจยิ่งนัก คุณเป็นคนไทยคุณเป็นคนพุทธหรือเปล่า สุดท้ายนะครับก็คือว่า คุณ ไปฮะคุณเจ้าหน้าที่ช่วยกันออกไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะมีหน่วยงานพระอยู่นี้อย่างนั้น
ฉะนั้น สื่อทีวีช่อง3เนี่ย รายการโหนกระแส รายการตี 10อาตมาฟิวขาด ตอนไหนแล้วฮะ ตอนที่ คือรายการโหนกระแสเนี่ยเอาคนตื่นธรรมมาพูดนั่นก็ครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไม่คิดอะไร แต่พอครั้งที่สองเนี่ยคุณวิทยวัฒน์เอาไปตอกย้ำอีก ตกลง นะฮะเรื่องพระรับเงินรับทองในประเทศไทยเนี่ย นะฮะพระเจ้าแผ่นดินเป็นคนถวายนิตยภัต แก่พระสงฆ์ นะฮะแล้วคุณจะเอายังไงคุณจะเอาทางออกยังไงกับปัญหาเรื่องนี้ ไม่ใช่มาพูดเอาดีใส่ตัวมาทำคอนเทนต์ นะครับขายเสื้อนะครับแล้วด้วยการโจมตีพระสงฆ์ มันไม่ถูกต้อง เราเห็นว่าไม่ถูกต้องนะฮะมันควรจะเสนอทางออก เมื่อคุณไม่มีทางออกนะครับเราจึงเอาโครงการตัว Buddhism Knowledge Center เนี่ยซึ่งมาอาตมามองเห็นปัญหาเหล่านี้มาเป็น10 ปีแล้วแล้วก็เคลื่อนไหวมาตลอด แล้วก็ถูกกระทำมาตลอดนะครับ นะฮะ วันนี้ อาตมาได้ บอกกล่าวผ่านสื่อสารมวลชนแล้วแม้ว่าชีวิตอาตมาจะ ไม่ได้เหลือความเป็นพระสงฆ์หรือจะดับมอดม้วยสิ้นไป อาตมาก็ไม่ได้เสียดายแล้วเพราะเกิดมาชาตินี้ได้ทำหน้าที่ ปกป้องชาตินะครับพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์และวัฒนธรรมประเพณีไทย ตามพระราชปณิธานของพระเจ้าตากสินนะครับอันตัวพ่อชื่อว่าพญาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่องค์พระศาสดาสมณะ โคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาพระศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตริย์ พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน พวกท่านเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นคนไทย จงช่วยกันนะครับทำนุบำรุงสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านเพราะท่านกอบกู้ชาติบ้านเมืองไว้ให้พวกเราได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้ สำนึกกันบ้างนะครับ